이러다 미쳐 내가 여리여리 착하단 그런 내가 너 때문에 돌아 내가 독한 나로 변해 내가 늘 닮은 인형에다 주문을 또 걸어 내가 그녀와 찢어져 달라고 go.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการ A-Star ที วี ของเรานะครับ บุกกันมาถึงที่ Korean Town หรือว่าบริเวณสุขุมวิทพลาซ่าสุขุมวิทซอย สิบสอง นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมธุรกิจของชาวเกาหลีนะครับ จะมีทั้งร้านอาหารเกาหลีซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลี แล้วก็สินค้าของเกาหลีอีกมากมายเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนนะครับ ถ้าเกิดอยากจะชม เอ็ม วี เพลงไหน เอ็ม วี เกาหลีเพลงไหน หรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวของดาราเกาหลีหรือศิลปินคนไหนนะครับ สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมพูดคุยแล้วก็มาบอกกันได้เลยนะครับ เพียงพิมพ์ทีวีแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ทีวีแล้วก็เว้นวรรคนะครับ ตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับ A-Star ที วี นะครับ